ส่งมอบแล้วนี่ถือชุดอาหารมาแล้วครับ ปราจีนบุรีกับมิตซูบิชิมิราจนะครับผมนี่หน้าจงหน้าจอมีมาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ปุ่มพุชสตาร์ทนะครับ รถปี 2018 จ้ะนะครับผม แถมของแถมครับบ่ว่าสิเป็นข้าวสารน้ำชุดอาหารนะครับ แม็กซิ่งหนึ่งชุด แม็กใส่แม็กจัดส่งลงล้อ รถเก๋งแต่งใส่ซิ่ง ใส่ทรง ใส่แม็กใส่ล้อก็หล่อได้คือกันนะครับพี่น้องครับ ห้าประตู เติมน้ำมันให้เต็มถัง ถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องของเหลวนะครับ ก่อนส่งมอบให้ ไมล์แค่ 50,000 โลหนึ่งพี่น้องเอ้ย กระจกไฟฟ้า กุญแจรีโมทเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษทีบ่แม่นปุ่มพุชสตาร์ทนะครับผม อ้าว เงินเดือน 8,000 ก็ซื้อได้ งวดผ่อน 4,000 กว่าบาทนะครับ เสี่ยยะจัดให้อีกแล้วนะครับ อยู่หม่องใดก็ซื้อได้ ส่งฟรีทั่วไทย เหนืออีสานกลางใต้เฮาไปส่งหมดนะครับ ระบบความปลอดภัยด้วยเบรก ABS อ้าว รถเดิมรถสวย ก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับ ที่ให้ความฮักความเชื่อใจความไว้วางใจกัน มาซื้อรถที่โชว์รูมดีที่สุดสระแก้วนะครับ ให้เฮาดูแลนะครับ อยากดูรถตัวจริง หรืออยากขับรถตัวจริง มาได้เลยนะครับ บิ๊กสระแก้วดีที่สุดสระแก้ว แต่ถ้าบ่สะดวกมาบ่เป็นหยัง เฮามีบริการเฮ็ดสัญญาฮอดหน้าบ้านฟรี ส่งรถฮอดหน้าบ้านฟรีนะครับ เสี่ยยะจัดให้ สวัสดีครับ